Welcome to Thai Town!
จริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบกินกินอาหารทุกภาคและรสจัด แล้วเราก็มองว่าเอ้ยในฮอลลีวูดเนี่ยมันไม่มีร้านอาหารอีสานเลย เราก็เลยคิดว่ามาเปิดที่เนี่ยอยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสอาหารอีสานแท้ๆจากที่นี่ มันก็เลยเป็นบอกกำเนิดของการเปิดร้าน Lacha Somtum บนถนนฮอลลีวูดไทยทาวน์ ร้านนี้เนี่ยเปิดมาน่าจะประมาณสัก เจ็ดปี เข้าปีที่แปดเป็นร้านอาหารอีสานซึ่งยังไม่มีใครเปิดบนถนนฮอลลีวูดเราก็เลยมาเปิดร้านนี้นะคะพี่เล็กค่ะจากร้าน Lacha Somtum บนถนนฮอลลีวูดค่ะอาหารของเราจะเน้นไปทางที่อาหารอีสานมีส้มตำปูน้ำปูน้ำปลาร้าที่ขึ้นชื่อนะคะทุกคนต้องสั่งแซ่บ จี๊ด แล้วก็ซุปเปอร์ตีนไก่ซึ่งทานแล้วจะละลายในปาก มีข้าวคั่ว นะคะมีน้ำมะขามเปียก จะทำให้รสแซ่บกุ้งกรอบซึ่งหาทานที่ไหนไม่ได้มีที่นี่ที่เดียวแป้งที่เราคิดค้นขึ้นมาเองจนเป็น signature ของร้านที่ว่าทุกคนจะต้องทานแล้วติดใจแล้วบอกต่อขนมจีนแกงไตปลานะคะซึ่งเป็นอาหารที่รสจัดเราก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่มามาทานเนี่ยเออถ้าทานรสจัดต้องมาที่นี่ของเราแล้วจะรู้ว่ามันจัดจ้านจริงๆทานแล้วมันเอ้ยนี่ไม่ใช่ไตปลาทานแล้วต้องรู้นี่คือไตปลาขนมจีนน้ำยาปูถ้าทานแล้วจะรู้ว่ามันไม่ใช่ทางภาคใต้หรือภาคไหนนี่คือน้ำยาปูภาคกลาง เวลาเราทำอาหารเนี่ยเราจะทำสไตล์ของ ไทยแต่ไม่ไม่เปลี่ยนอะไรมากคืออยากให้ทุกคนไม่ว่าคนไทยหรือต่างชาติเนี่ยได้ทานอาหารที่เป็น original จริงๆคือต้องเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ว่าเอ้ยต้องหวานต้องอะไรเงี้ยเราจะไม่ทำสไตล์นั้นช่วงโควิดเนี่ยกระทบอย่างแรง แต่เราเนี่ยพยายามที่จะฟันฝ่ามันไปให้ได้ไหนจะพนักงานไหนจะครอบครัวเราเองซึ่งมีผลกระทบทุกคนก็ขาดรายได้แต่เราก็พยุงที่ว่าช่วยกันก้าวไปด้วยกันฟันฝ่าไปด้วยกัน จนมาถึงณวันนี้คิดว่ามันเกือบจะใช้ชีวิตเป็น new normal ก็น่าจะ ผ่านพ้นไปด้วยกันและเราก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆครอบครัว ดูแลรักษาสุขภาพดูแลครอบครัวตัวเองหมั่นล้างมือดูแลความสะอาดแล้วเราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน มันจะต้องสู้ไปกับมันอย่าคิดว่าเอ้ยมันน่ากลัวหรืออะไรต้องตั้งสติและไปด้วยกันให้ได้ ร้าน Lacha Somtum อยู่บนถนนฮอลลีวูดห้าหนึ่งหกเก้า Hollywood Boulevard สามารถสั่งโดยตรงจากทางร้านได้ สาม สอง สาม สี่ แปด หก เจ็ด สาม แปด ศูนย์ หรือสั่งออนไลน์ Delivery ได้ที่ Grubhub และ Postmate ค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะรักและเป็นห่วงจากร้าน Lacha Somtum ค่ะ